สวัสดีครับ มาพบกับวิดีโอบทวิเคราะห์นะครับค่าเงิน Forex ประจำสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับผมในส่วนของวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะเป็นบทวิเคราะห์ค่าเงินนะครับประจำสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คือสัปดาห์ที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับทีนี้เรามาเริ่มกันที่ Euro ยู เอส ดี กันก่อนนะครับในกราฟรายวันนะครับในส่วนของ กราฟราคา นะครับก็ยังมีการเคลื่อนที่นะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับโดยจะสังเกตว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาก็ปรับตัวขึ้นนะครับในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่มีข่าวด้วยนะครับ ราคาปรากฏว่ามีการปรับตัวขึ้นก็ยังอยู่ในเทรนด์นะครับที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับซึ่งถ้าเราดูอย่างนี้ก็ยังราคาก็ยังมีการเคลื่อนที่อยู่ในกรอบ นะครับของ pattern ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ในส่วนของสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับเราก็จะสังเกตว่า จากสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดปิดนะครับอยู่ในช่วงของ range ของราคานะครับที่อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิโบนัชชีนะครับ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับในช่วงปลายสัปดาห์ดังนั้นในสัปดาห์ที่จะถึงนะครับราคาก็จะมีโอกาสแกว่งอยู่ใน กรอบตัวนี้นะครับที่ราคา หนึ่ง จุด นะครับ หนึ่งศูนย์แปดเก้า นะครับถึงจุดถึง หนึ่งจุดหนึ่งสองหนึ่งห้า ตรงนี้ นะครับจะเป็นกรอบบนแล้วก็กรอบล่างที่เป็นแนวรับแล้วก็แนวต้าน นะครับโดยราคานะครับถ้ามีการปรับตัวขึ้นไปนะครับทะลุ หกสิบเอ็ดจุดแปด ขึ้นไปราคาก็มีโอกาสไปทดสอบแนวต้านนะครับที่เป็น เส้น trend line ขาลงตรงนี้นะครับอาจจะมีการทดสอบตรงนี้ซึ่งถ้าทะลุตรงนี้ไปได้เนี่ยนะครับเป้าหมายถัดไปก็คือเป็น high เดิม นะครับของราคาที่เคยทำมานะครับแต่ว่าหากราคามีการปรับตัวลงมานะครับ มีการทะลุ นะครับแนวรับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาราคาก็จะมีโอกาสปรับตัวนะครับลงมาต่อนะครับโดยแนวรับถัดไปก็คือเป็นแนวรับที่ สาม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแนวรับที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ในส่วนของ trend line ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ ปรับนะครับเนื่องจากราคามีการเบรกตรงนี้ลงมานะครับเราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ ให้ตัวนี้เป็นกรอบล่าง นะครับเพราะมันเป็นจุด low นะครับที่สูงกว่าเดิมนะครับเราก็สามารถจะเลื่อนลงมาเพื่อให้เป็นเส้น trend line ที่มันอ้างอิงจากความเป็นจริงของราคามากขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเรามองถัดไปอีกนะครับราคานอกจากจะมีการแกว่งอยู่ในกรอบ ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วเนี่ยราคาก็จะแกว่งนะครับอยู่ในกรอบที่กว้างขึ้นก็คือกรอบที่เป็นแนวรับด้านล่างที่เป็น trend line ขาขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็กรอบด้านบน นะครับโดยนัยสำคัญก็คือถ้ามีการเบรกแนวต้านนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ขึ้นไปราคาก็มีโอกาสไปต่อนะครับส่วนถ้าเบรกตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับก็จะมีโอกาสปรับตัวลงมาทดสอบแนวรับข้างล่างนี้ นะครับทีนี้มาดู นะครับปอนด์อังกฤษ ยู เอส ดี กันบ้าง นะครับในส่วนของปอนด์อังกฤษ ยู เอส ดี จะสังเกตว่าเราใช้กราฟ สี่ ชั่วโมงเหมือนเดิม นะครับในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ จนถึง กลางสัปดาห์นะครับราคาก็มีการเคลื่อนที่นะครับ สังเกตว่าช่วงต้นสัปดาห์คือสัปดาห์ที่ เจ็ดนะครับ เจ็ดถึง สิบเอ็ดนะครับในช่วงของวันจันทร์นะครับราคาก็มีการปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับก่อนที่มีการปรับตัวขึ้นต่อโดยแนวภาพรวมของกราฟราคา นะครับ ก็คือยังเป็นการเคลื่อนที่อยู่บนแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็จะสังเกตว่าราคามีการทดสอบนะครับ แนวต้านที่เป็น trend line ลงมานะครับ trend line ขาลงตรงนี้ นะครับตั้งแต่กลางสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์นะครับมีการเคลื่อนที่มาทดสอบแต่ไม่สามารถผ่านไปได้ นะครับจนสุดท้ายนะครับช่วงปลายสัปดาห์ราคามีการเบรกขึ้นไปนะครับแล้วก็ทะลุแนวต้านที่ หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วก็ทะลุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปทดสอบที่ สามสิบแปดจุดสอง เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ที่ราคาประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่สามสาม นะครับแต่ไม่สามารถผ่านไปได้จนปิดอยู่ในช่วงกรอบราคาตรงนี้นะครับดังนั้นในสัปดาห์ที่ถึง นะครับ จะสังเกตว่าราคามีโอกาสเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้ถ้าทะลุไปต่อเหมือนเดิมนะครับแนวคิดง่ายๆเหมือนเดิมถ้าเบรก สามสิบแปดจุดสอง ขึ้นไปราคาจะไปทดสอบแนวรับแนวต้านถัดไปนะครับที่ ยี่สิบสามจุดหก เปอร์เซ็นต์ นะครับที่ หนึ่งจุดสี่ห้าหนึ่งสี่ ทันทีนะครับ แต่ถ้ามีการปรับตัวต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับราคาก็จะมีโอกาสปรับตัวลงมาแนวรับเดิมนะครับ ที่เป็นแนวต้านที่ทะลุขึ้นไปนะครับที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ นะครับจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับจะสังเกตว่า ในช่วงของนะครับ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับจะสังเกตว่าราคามีการโดดลงมานะครับ โดดลงมาในช่วงของต้นสัปดาห์นะครับเป็นของเอ่อเป็นวันจันทร์ที่ราคาโดดลงมาจนเกิดแกลบตรงนี้จะสังเกตว่าจากทฤษฎีที่ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับก็คือทฤษฎีแกลบถ้ามีการเปิดแกลบมานะครับราคาจะมีการเคลื่อนที่ปิดแกลบนั้นเสมอนะครับจะสังเกตว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาราคามีการเคลื่อนที่ปิดแกลบตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับจะสังเกตว่าช่องว่างตรงนี้มีการปิดเรียบร้อย นะครับอยู่ที่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนแค่นั้นเอง นะครับนี่ก็คือเป็นเทคนิคเป็นทริคแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าในการหาจุดเข้าจุดออกแนวรับแนวต้านของราคาก็คืออาศัยในส่วนของ จุด low จุด high เดิมที่ผ่านมานะครับ เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าตัว gap ตัวนี้เป็นแค่เป็น trick แล้วก็เป็นเทคนิคที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับเหมือนเดิมนะครับในส่วนของราคาที่จะถึงในส่วนของสัปดาห์ที่จะถึงนะครับก็จะมีแนวต้านนะครับที่ สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็แนวรับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวทดสอบนะครับว่าราคาจะมีการไปต่อหรือว่าปรับตัวลงมานะครับ อาจจะมีการ เพิ่มในส่วนของ trend line ตรงนี้เข้าไปนะครับ ให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้น นะครับ จะสังเกตว่าราคาก็ยังเคลื่อนที่อยู่บนแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะครับโดยเส้น trend line ตัวนี้ก็จะเป็นแนวรับนะครับคอยรับราคานะครับถ้ามีการเบรกลงมาราคาก็จะมีการปรับตัวลงมา นะครับเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของยูโรอ่าโทษทีครับ ยู เอส ดี Japan กันบ้าง ยู เอส ดี Japan ในกราฟรายวันนะครับ จะสังเกตว่าราคานะครับยังเคลื่อนที่เป็นแบบ sideway อยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าในช่วงของวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ราคาไปทำ high อยู่ใกล้เคียงกับแนวต้านที่สำคัญตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้าเจ็ด นะครับ แต่ไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ จนราคาทำการปิดช่วงปลายสัปดาห์นะครับ อยู่เหนือระดับ หกร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ดังนั้นจะสังเกตว่าช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ยู เอส ดี Japan ยังมีการเคลื่อนที่เป็น sideway อยู่แคบๆตรงนี้นะครับ ในส่วนของสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ก็ มาดูกันว่าราคาจะมีการเบรกแนวต้านตรงนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปไม่ได้ก็ยังมีการเคลื่อนที่อยู่ กรอบแคบๆตรงนี้อยู่นะครับ ในส่วนของแนวรับนะครับที่น่าสนใจคือนะครับผมคิดว่าตรงนี้เราสามารถที่จะใส่เป็น trend line ตรงนี้นะครับ ที่เป็นขาขึ้น นะครับ จะสังเกตว่ามันจะเกิดเป็นอะไรครับ เป็น pattern นะครับ ถ้าเราสังเกตให้ออกนะครับ ในส่วนของ price pattern นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้ก็คือเป็น pattern เป็น pattern รูปสามเหลี่ยมนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะใช้ pattern ตรงนี้ในการดูทิศทางของราคา นะครับ หากมีการเบรกแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะครับ แนวต้านแรกตรงนี้ก็จะเป็น แนวต้านที่เป็น trend line ขาลงนะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปก็จะเป็นแนวต้านเดิมตรงนี้นะครับ ที่มา test สองครั้งแล้วนะครับ สามครั้งด้วยนะครับ ไม่สามารถผ่านไปได้ ถ้าเบรกผ่านไปได้ก็จะไปต่อทันทีนะครับ ในส่วนของแนวรับด้านล่างที่น่าสนใจก็คือเป็น trend line ตรงนี้นะครับ ถ้าทะลุนะครับแนวรับตรงนี้ลงมาราคาก็จะมีโอกาสปรับตัวลงมาเหมือนเดิมนะครับ แนวรับแนวต้านยังเป็นทฤษฎีที่ใช้ในการหาจุดเข้าจุดออกได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้สุดท้ายมาดู ราคาทองคำกันบ้างนะครับ Gold Spot นะครับ ในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคายังมีการเคลื่อนที่อยู่บน trend line ขาขึ้นเหมือนเดิม นะครับ ยังไม่มีการ ทดสอบนะครับ ปรับตัวลงมาทดสอบแนวรับที่เป็นเส้น trend line ขาขึ้นตรงนี้แต่อย่างใด นะครับ แต่ว่าจุดสนใจก็เหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราวิเคราะห์ไปแล้วว่ามีการเกิด divergence นะครับ ตรงนี้ราคาปรับตัวขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี histogram ตรงนี้นะครับ มีการ ยอดมีการปรับตัวลงมานะครับ ในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จะสังเกตว่าราคามีการปรับตัวขึ้นต่อ แต่ว่ายอดของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังปรับตัวลงมา ก็ยังอยู่บน bearish divergence ก็คือเป็น divergence divergence นะครับ ที่ราคามีโอกาสจะปรับตัวลงมารุนแรงนะครับ เพราะว่า เกิด เอ็ม เอ ซี ดี ตัวยอดนะครับ มีการปรับตัวลงมา ดังนั้นในส่วนสัปดาห์ที่จะถึงนักลงทุนจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าราคามีการเคลื่อนที่เข้าใกล้ตัวเส้น trend line นะครับ ที่เป็นแนวรับตรงนี้ นะครับ หากมีการลงมาทดสอบแนวรับตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ และมีการทะลุลงมาเนี่ย ราคาทองคำคิดว่าน่าจะลงมาแรง นะครับ เพราะว่าเกิด divergence ตรงนี้เสริมเข้ามาเป็นแรงโมเมนตัมทำให้ราคามีโอกาสปรับตัวลงมานะครับ ส่วนคนที่ยังถือทองอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวออเดอร์หรือว่าเป็นทองคำจริงๆนะครับ ก็เฝ้าดูระวังเนี่ยก็ให้เฝ้าระวังในสัปดาห์ที่ถึงนะครับ ว่าราคาทองคำจะเบรกตัว trend line ตรงนี้ลงมาไหมนะครับ ถ้าเบรกลงมานะครับ ก็ราคาทองคำอาจจะมีการตกลงมานะครับ ในส่วนของท่านนักลงทุนที่มีออเดอร์อยู่ก็สามารถที่จะขายออกไปได้นะครับ ส่วนนักลงทุนที่ต้องการจะเข้าออเดอร์นะครับ ก็สามารถที่จะรอให้ราคามีการพักตัวลงมารอบใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อาจจะเบรกตัวนี้ลงมาแล้วพักตัวแนวอยู่ที่ประมาณระดับนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าเก็บเข้าซื้อทองเพิ่มได้ช่วงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ค่าเงินประจำสัปดาห์นะครับ วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคมนะครับ ฝากติดตามบทวิเคราะห์นะครับ ในชุดต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ